ครับก็ ไม่มีอะไรทำนะฮะใน Pixel Gun ทรี ดี เลยนะครับ ใน clan ก็ ไม่มีอะไรทำนะครับ เพราะว่า สงครามมันยังไม่เปิดไง ถ้าสงครามเปิดเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ แต่ว่ายังไม่เริ่มนะครับ เพราะว่าเยอะมาก มันเรื่องของพี่ส้มเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมก็เลยหาอย่างอื่นทำนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า คลิปนี้มาถ่ายเล่นๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหาผลประโยชน์อะไรบ้างนะ เออ โห อะไรวะเนี่ย นี่อะไร มีอะไรมั่ง คลาสสิก สุดยอด สุดยอดแห่งคลาสสิกนะครับ เออ ขนาด เนี่ย ต้องปรับด้วยนะฮะ ถามว่ามันเล่นยากไหม ก็ปรับ ลองปรับดูเอานะครับ ก็ลองปรับไปดู ลองปรับดูเองนะ ปรับให้มันเล็กก็ ปรับได้นะครับ หรือปรับให้มันใหญ่หรือเล็กก็แล้วแต่ครับผม โอเค อ่า ถามว่าจะเล่นเลยเปล่าก็ไม่ได้เล่นนะครับ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค ลองปรับเล่นๆดูนะครับ รับรองว่า ถามว่าชนะไหมก็ ผมไม่ได้เล่นนะครับ โอ้ปืนไฟ ปืนกลไฟครับผม เนี่ยอาวุธก็ ยังไม่ได้หาหลาย มันยังไม่ได้หามาหลายวันแล้ว เออ โอ้โห ปืน เออปืนอะไรวะน่ะ อะไรก็ไม่รู้ครับ ข้ามไปก่อน อาวุธมีดก็ยังไม่เห็นเลย ส่วนอันนี้ มัน เก่าไปอะว่าไหม นี่เขายังไม่ได้หาเพิ่มนะครับ อันนี้ อันนี้เครื่องพ่นไฟ เครื่องพ่นไฟนะครับ ถามว่ามันแตกต่างกับอันนี้ไหมก็ มันไม่เหมือนกันนะฮะ ส่วนธนู โห ผมชอบธนูนี้มาก เมื่อก่อนต้องใช้ปืนนี้เนี่ย เนี่ย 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 ปืนเนี้ย เนี่ย ปืนเนี้ย เป็นหลักเลย แต่ธนูอ่ะ มันไม่ควรเอาไปเล่นในโหมดอื่น อันนี้ สนใจแต่โหมด บุกแคนเท่านั้นนะ แล้วก็อาวุธพวกระเบิดนะครับ ก็ ยังไม่ได้หาเพิ่มนะครับ เนี่ย โอ้ย ปืนอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว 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 อะไรเนี่ย ไปเรื่อย เฮ้ย ไม่ค่อยเห็นน่ะ เนี่ยอะไร เดี๋ยวเขียว ทะลุกำแพงได้ด้วย โอเค มาดูเกราะกันหน่อยก็ มี ให้เลือกเยอะแยะนะครับ เนี่ย อันนี้เกราะเนี่ยหายากมากนะ ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่นะครับ นี่ก็หมวก นี่ก็หน้ากาก พรม เออ มาทำอะไรที่มัน หน่อยไหม ดีไหม เนี่ย เนี่ย คอมมิวนิสต์เนี่ยรำคาญจริง เออ ดอกบัว เดี๋ยว สีขาว เฮ้ย สีเหลืองดิ เออ ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหมเนาะ ทำไม่ได้อะ เอาไงอ่ะ หืม ลองเปลี่ยนอะไรที่มัน ถ้าอันเล็กมันก็ดีนะ เออ น่า ลอง อ่ะ คิดดูแป๊บ อ่า เออ มันทำอันเล็กก็ได้นะ เออ ตายตาย ชีวิต ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผม ติดเกมอื่นอยู่ก็ไม่ค่อยจะมาเล่นเกมนี้ซะมั่งนะ เออ มันก็ ผมว่าเซ็งไหมก็เซ็งอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นกลับไปเล่นเกมนี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ว่าผมกลัวโดนแบนอีกนะ อันนี้ผม ไม่อยากให้มันเป็นอีกนะครับ ผมขอร้องเถอะนะ อ่า โลโก้ มันดูน่ารักไหมก็ลองดู เฮ้ย ได้ไหม แบบนี้ไหม เออ <laughs> มันดูเล็กมากนะ เออ ก็ช่างมันเถอะครับ ขอเปลี่ยน skin โอ้โห skin ก็มีเยอะแยะนะครับ เออ เปลี่ยนสีชมพู นี่ก็ ถึงยังนะ โอ้ เนี่ย เนี่ยผู้หญิง เออ เนี่ยก็ทหารนะครับ ถามว่าจะทำอะไรอีกไหมก็ มันไม่มีอะไรอย่างอื่นทำนะ ว่าไหม ซอมบี้ เนี่ยก็ซอมบี้นะ เออ เออ น่าจะแก้มั้ง ว่าไหม มันดูมืดเกินไปนะครับ ผมว่าขอตัดแป๊บหนึ่งนะ เออ มันดู ดูได้ไหม <laughs> ถ้าไม่สวยก็อย่ามาว่าแล้วกันเนาะ เปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนชื่อก็ โอเค เปลี่ยนชื่อก็ นี่เนาะ เออ นั่นก็ ก็อาจจะยากอาจจะนานหน่อยนะครับ ก็ตัดแล้วกัน ครับ ก็ทำอีกอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่า สกรีนควรทำยังไงก็ เป็นสีน้ำเงินดีกว่าเนาะ เอา อ่า พอไหม ก็พอเนาะ โอเค อีกตัวหนึ่งครับ ถ่ายมาก็ดึกแล้วเนาะ หลังไม่มีก็จัดไป อ่า เดี๋ยวตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อืม พักร้อนไหม โอ้ย โอเค ถ้าทำอีกก็เหนื่อยนะครับ เออ ลืมบอกว่ารองเท้าผมลืมดู ก็ไม่มีอะไรนะ อ่า อุปกรณ์เสริมมันก็มีแค่นี้นะฮะ เออ อันนี้ก็ อันนี้สกรีนอาวุธนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะฮะ เออ ผม ยังไม่ได้หาอันนี้เลยนะครับ ยังไม่ ยังไม่ได้หาเลยเนาะ ขนาดดูอย่างอื่นก็ <laughs> ไอ้บ้า โอ้ตาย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  ฮะ หายตัวเหรอ เฮ้ยล้อเล่นใช่ไหม อ่าอันนี้ พวกรอยัลเนาะ อ่า โอ้สเก็ตเนี่ยผมชอบจริงๆนะบอกก่อน หายากมากนะ ถ้าโดนแบนนี่ ไม่น่าจะเหลือนะครับ โชเวลก็ยัง มีอะไรบ้างนี่มันน่าสนใจ เออ เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้เลยสีม่วงสีชมพูเนี่ย เฮ้ยผมชอบสีชมพูนะบอกก่อนนะ เอานี้ไปก่อนไหม มันคือไอ้ที่ทาสีอ่ะ ใช้ก็ใช้นะครับ เอออันนี้ ซากุระมันไม่สวยอ่ะ หรือไม่ชอบก็แล้วแต่ครับผม อ่า นี่อยากได้นี้แต่ว่าต้องหาเพชรอีกนะครับลำบากเลย นี่ก็ลดนะครับ ยังไม่ได้หา อ่า ถ่ายนานไม่ได้นะครับ เปลืองแบตนะครับ อ่าอาวุธปืนก็ อ๋อป้องกัน เนี่ยอะไร ไหนขอดูอาวุธใหม่หน่อยนะครับผมไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ ถ้าจะกลับมาแบบสภาพเดิมก็โอ้โหมันก็สายไปแล้วนะครับ เออมี อะไร โอ้ โอ้โหสไน อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โห เฮ้ยมันโอเวอร์เกินไปนะว่าไหม อุ้ยเครื่องพ่นไฟหนัก เฮ้ย เฮ้ยมันดูโหดเกินไปครับผม อะไรเนี่ยโอ้ปืนกลพิษ ทำไม อันนี้โล่ โอ้โหอุ้ยยิงเอายิงทะลุ ทะลุโล่ด้วยเออ แต่ถ้าว่า มันเยอะมากนะครับ ที่จะกลับมาสภาพเดิมเนี่ย ต้องใช้อีกหลายปีนะครับ มันก็ใช้เวลานานมากนะครับ มันก็ช่วยไม่ได้นะครับ อ่า ไหนดู ข่าวหน่อยแล้วก็เนาะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อัปเดต อันนี้ก็อัปเดตมานะครับผม มันแรง จะดูดเลือด <laughs> เออ ตายชีวิต เออ โอเค ไม่มีใครอยู่นะครับ อ่า มันก็มีผู้เล่นคนไทยก็ ไม่ค่อยจะเยอะนะครับ เพราะว่า มัน ผมยังไม่ได้หาเพิ่มเพื่อนเลยนะครับ เพราะว่าช่างมัน อ่ะ ดูลอตเตอรี่หน่อยนะครับ มีอะไรบ้าง มี อู้ สไนป์ มันก็มีแค่นี้นะครับ นี้ โอ้ เฮ้ย ลองไหม เออ อู้ อุ๊ย อันนี้ อันนี้นรกแตกครับผม เป็นลูกซองด้วย อ้าว อะไรวะเนี่ย ซ้ำกันเหรอ เฮ้ย อย่าล้อเล่นดิ มันซ้ำกันได้เหรอ จริงมันไม่ควร มันไม่ควรซ้ำกันนะครับ แล้วก็ กล่องพิเศษมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีขยะ ที่จริงเราก็อยากได้อันนี้ แต่ว่ามีใครได้อย่าง นะ จากเดิมเนี่ย เป็นสามนะครับ ก็ตอนนี้เขาเพิ่มเป็นสี่นะครับ แต่ว่าไม่โดนเนิร์ฟหรอกนะครับ ผมไม่กลัวนะ อันนี้ อันนี้กากนะครับ ไร้ประโยชน์ด้วย อ่ะ พอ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 ครับ พอแล้ว มาดูแคมป์ไฟกันหน่อยมีอะไรบ้าง ก็เยอะอยู่ ถามว่ามีพรีเมียมไหมก็ไม่มีนะครับ อันนี้ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่เรารู้ เฮ้ย กล่องนี้คือ ข้างในมีอะไร อ่า มีทีวีด้วย <laughs> มีทีวีด้วย เฮ้ย ทีวี ขอดูหน่อยดิว่า มันได้อะไรประโยชน์บ้าง เพิ่มความเร็ว โอ้ เพิ่มอยู่เนาะ เออ กระสุนก็แปด แต่ไม่ควรเอามาเล่นเลยนะครับ สำหรับเจ้าอาวุธนี้ แต่ว่าอันนี้ โอ้ อันนี้ อันนี้ไม่เคยเล่น อันนี้ไม่สนนะครับ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผม ผมไม่เอานะ นี่ อาวุธ อุ๊ย ยากนะ ว่าไหม สตัน นะครับ อันนี้น่าจะโดนเนิร์ฟนะ ผมบอกก่อน โอเคครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรเล่นนะครับ เพราะว่าช่างมันนะฮะ ผมว่าจบคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ